แอปที่ แลกได้ทั้งพร้อมเพย์ แอปที่แลกได้ทั้งค่าโทร แอปที่แลกได้ทั้ง PayPal อยากรู้ว่าแอปอะไร เราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยนะครับ ไปกันเลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าน้าอาและชาวแอปฟรีที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ พบกับผม MASER G ทู พี เอส อีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับแอปอ่านข่าวและได้เงิน แอปที่มีชื่อว่า ไทยเดลี่ นะครับ เป็นแอปที่หาเงินได้ง่ายมากเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไม่มีจุดหมายไปกันยาวๆเลยนะครับ สำหรับเจ้าแอปนี้ รู้สึกว่าหาเงินได้ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็หาเหรียญได้ ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเกี่ยวกับ การถอนเข้าธนาคารพร้อมเพย์หรือ เติมเงินโทรศัพท์ แล้วก็เป็น PayPal นะครับสำหรับใครที่หลีกเลี่ยงการ สมัคร PayPal ไม่ได้นะครับ ก็สามารถ ตอบโจทย์ได้ดีเลย เกี่ยวกับการถอนเป็นธนาคารและก็ ถอนเป็น ค่าโทรศัพท์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ให้ทำการเข้าสู่ระบบ ตรงด้านนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีการล็อกอินสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือ ใช้ Facebook นะครับ หรือ ใช้ ไลน์ นะครับ แล้วก็มีอีกแบบนึงนั่นก็คือ วิธีเข้าสู่ระบบโดยใช้เบอร์มือถือหรืออื่นๆนะครับ ผมขออนุญาตล็อกอินเพื่อพาท่านผู้ชมไปสู่ เมนูอื่นๆกันเลยนะครับ ไปกันเลย โอเคครับ เมื่อทำการล็อกอินเสร็จแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ให้มาตรงนี้ก่อนเลย อ่าตรงนี้ก่อนนะครับ มาตรงรูปฟันเฟือง แล้วก็ทำการผูกทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ หรือผูกบัญชี Facebook แล้วก็ แก้ไขข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้มีการผิดพลาดในการเปลี่ยนเครื่องหรือ ออกจากระบบไปนะครับ มันจะได้ยังคงอยู่ข้อมูลทุกอย่าง เมื่อทำการ ผูกบัญชี ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ให้มาตรงนี้นะครับ เพื่อ ใส่รหัสแนะนำถ้ามีของเพื่อนใส่ของเพื่อนก่อนนะครับ หรือจะใส่ของผมก็ได้นะครับ ผมจะ แปะไว้ทั้ง ในคลิปและใต้คลิปนะครับ พร้อมลิงก์ดาวน์โหลดเลย สำหรับแอปนี้ก็มีกิจกรรมหลายอย่างเลยนะครับ ในการหาเหรียญไม่ว่าจะเป็นดาวน์โหลด เกมนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีดาวน์โหลดเกม ดาวน์โหลดเกมต่างๆ แล้วก็มีภารกิจ ให้หาเงินเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีเล่นเกมนะครับ แล้วก็ยังมีการจับของขวัญตรงนี้นะครับ แล้วก็ จับรางวัล อันนี้ไม่แน่ใจนะครับสำหรับเล่นเกมตัวนี้ ไม่ทราบว่า ได้เหรียญคอยหรือเปล่านะครับ ในการเอามาแลกเปลี่ยนรางวัล ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเกมมันเยอะมาก เพราะว่าถ้าเกมเยอะ มันมีสิทธิ์ที่จะเล่นโดยเปล่าประโยชน์นะครับ อันที่จริงก็ทำตามภารกิจที่เขามีดีกว่านะครับ เมนูต่อมาเกี่ยวกับภารกิจนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เมนูภารกิจก็ จะมีภารกิจให้เราทำนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ่า ก็จะมีการล็อกอินรายวันนะครับ แล้วก็ทำแบบสอบถาม แล้วก็แชร์ไปที่ Facebook นะครับ ก็จะได้เหรียญตามที่เขากำหนด แล้วก็กรอกรหัสเชิญ อันนี้ผมยังไม่ได้กรอกของใครนะครับ ถ้าใครอยากให้กรอกก็คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกรอกให้ เพราะผมก็เพิ่งสมัครแล้วก็มาทำคลิป แนะนำเพื่อนๆนี่แหละครับ แล้วก็มีการเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนหนึ่งท่าน แล้วก็ สิบสิบอ่านบทความ ไม่แน่ใจว่า ให้เขา เขาให้อ่านบทความสิบบทความหรือเปล่านะครับ แล้วก็อ่านบทความหนึ่งข้อความนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็รับรางวัลสดเงินสดทุกวัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำยังไงนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำแต่ถ้าใคร ไม่รู้ว่าทำยังไงก็ติ๊กเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเด้งไปเอง ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกัน เพิ่งสมัครเมื่อตะกี้พร้อมท่านผู้ชมเลยนะครับ แล้วก็ รับรางวัลรายวัน โอ้โห ภารกิจเยอะแยะมากเลยนะครับ ที่จะให้เราทำแต่ละวัน นะครับ เมนูต่อมานะครับเป็นวิดีโอ วิดีโอไม่แน่ใจว่าได้รับเหรียญคอยด้วยไหมนะครับ อันนี้ก็ ต้องลองดูนะครับ อืม น่าจะเป็นการรับ เหรียญ ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมี วงตรงนี้นะครับ ปั่นอยู่ นี่นะครับ อ่า ได้รับเหรียญเหมือนกันนะครับ โอเค ได้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เหรียญคอยนะครับ แล้วก็เมนูต่อมาหน้าหลักนะครับ ก็จะเป็นการอ่านข่าวนั่นเองนะครับ อ่านข่าวก็จะปกตินะครับ เมื่อตรงนี้ทำการหยุดหมุนเมื่อไหร่ เราก็ต้องเลื่อนนะครับ ปกติเหมือนแอปอ่านข่าวทั่วๆไปนะครับ ก็รู้สึกว่ามีการหาเหรียญคอยได้หลายช่องทางมากเลยนะครับ ดีกว่าแอปอ่านข่าวอื่นๆมากเลย ทำให้แบบว่า เราไม่เบื่อกับการอ่านข่าว แล้วก็ไม่เบื่อกับแอปนี้นะครับ ทำได้ทุกวันแม้ไม่เชิญเพื่อนก็สามารถหาเหรียญคอยมาแลกรางวัลได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ยังไม่ได้เชิญใครเหมือนกัน เพิ่งโหลดมาแล้วก็ทำคลิปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถแชร์ข่าวออกไปนะครับ แล้วก็จะได้รับเหรียญคอยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแอปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอ่านข่าวแล้วก็ทำตามภารกิจนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาข้องใจอะไรในแอปนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนรหัสแนะนำกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ฝากกลุ่มกันเลยแล้วกันนะครับวัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแอปฟรีทั้ง วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง นะครับสำหรับผู้ที่สนใจในแอปฟรีเท่านั้นนะครับ แอปไหนจ่ายไม่จ่ายเราอัปเดตร่วมกันทุกๆวันแม้วันที่ผมไม่ลงคลิป ผมก็เข้ามาอัปเดตข่าวสารนะครับ รับแต่ท่านที่สนใจในแอปฟรีเท่านั้นนะครับ แล้วก็เว็บหาเงิน ไม่รับท่านที่มาจากเว็บการพนันต่างๆนะครับ เพราะว่ากลุ่มถูกแจ้งเตือนมาแล้วช่องใหญ่ๆก็ที่ทำเกี่ยวกับแอปฟรีก็บินไปกันหลายช่องแล้วนะครับ ดังนั้นผมมีแอดมินเยอะแยะนะครับที่ทำการดูแลไม่สามารถจะเข้ามาได้อยู่แล้วเกี่ยวกับสุ่มเสี่ยงหรือการพนันนะครับ ทุกท่านจะได้เล่นแอปเพื่อหาเงินอย่างปลอดภัยในกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแอปฟรีนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนรหัสแนะนำกันแล้วก็แลกเปลี่ยนข่าวสารกัน แอปไหนมาใหม่ แอปไหนจ่ายไม่จ่ายร่วมกัน หาวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับแอปฟรีนะครับ ผมต้องการคนที่สนใจแอปฟรีเยอะๆเข้ามาร่วมกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นแอปอะไรมานำเสนอหรือมีแอปใหม่อะไรมาอัปเดตข่าวสารแนะนำกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผม MASER G ทู พี เอส ก็ขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกัน บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.